สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับ
สวัสดีครับ
Nine Entertain ครบรอบ 22 ปีนะครับผม
ครับผมใช่ครับผม
ก็
ใครก่อนใครก่อน
อยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆผลิตคอนเทนต์ดีๆนะครับ
ใช่ครับผมก็ครบรอบ 22 ปีของ Nine Entertain นะครับผม Anniversary ก็ขออวยพรให้มีอีกหลาย ๆ ปีเลยนะผลิตคอนเทนต์ดี ๆ นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเนาะที่พวกเรา 3 คนได้มาร่วมงาน Nine Entertain ในปีนี้นะครับผมขอบคุณมาก ๆ ครับ
2 ปีถือว่าไล่เลี่ยกับเราเลยไหมคะ
ครับผม
อ่า
ครับผมใช่ใช่เลยครับ
เฮ้ย เออใช่เนาะ
ใช่
เติบโตมาพร้อมๆกันเลย
ผม 21ผม 21
ผม 23
อันนี้
23
21เหมือนกัน
อ่
อ่
21เหมือนกันมี
า
า
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยวันนี้
ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้เตรียมอะไรมาโชว์ให้กับแฟนๆคะ
ครับผมตอนนี้นะครับก็ มาในฐานะของทาง GMMTV ทั้ง
เออ
Riser Music นะครับผมก็
อ่า
ดีใจมากๆเลยที่ได้มากับทาง Nine Entertain นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่เชิญพวกเรามานะครับผมก็วันนี้ก็จะมีโชว์ดีๆ แล้วก็เพลงดีๆคอยมามอบให้ความสุขกับชาวสยามพารากอนวันนี้ครับผม
แต่ว่าจะสนุกยังไงก็ติดตามทางไลฟ์เนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมใช่ครับ
โอเคค่ะ
อัปเดตกันก่อนเลยเนาะ
ครับ
ซิงเกิลใหม่
ครับผมครับผมก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ไปครับผมประมาณ 3-4 วันที่แล้วเองครับผม มีเพลงชื่อว่าวันเกิดเธอครับผมก็ตอนนี้สามารถไปรับฟังกันได้แล้วที่
อืม
YouTube ของ Riser Music แล้วก็ทาง streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
แบบดีมากเป็นไงบ้างคะเราใจฟูแค่ไหนซิงเกิลแรก
ครับ ครับผมก็เป็นซิงเกิลแรกก็เป็นเดบิวต์เหมือนกันครับในฐานะศิลปินก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการ support ครับผมก็เดี๋ยวอนาคตก็จะมีโอกาสได้ทำเพลงได้เขียนเพลงได้ทำตรงนี้เพิ่มเติม แล้วก็เพิ่มผลงานเรื่อยๆครับ
แอบถามที่มาที่ไปเพลงนี้นิดนึง
ไอ้นะครับ
แอบถามที่มาที่ไปของเพลงนี้นิดนึง
ครับผมคือที่มาที่ไปของเพลงนี้คือ เป็นการเขียนของเรากับไอเดีย ที่เราได้มาครับผมว่า ถ้าเราจะเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งที่ บ่งบอกถึงวันเกิดของคนคนหนึ่งที่ไม่อยู่แล้วตรงนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ก็เลยเกิดออกมาเป็นเพลงนี้ครับผมก็เลยวันนี้ก็จะเป็นที่แรกเหมือนกันที่จะได้โชว์สดให้กับคนดูแบบ
อ่า
Live Audience เหมือนกันนะครับผมก็ถือโอกาสตรงนี้เลยเป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็อวยพร Happy Birthday กับ Nine Entertain ด้วย
ตื่น
ก็เข้าคอนเซ็ปต์พอดี
เต้นไหมคะกับการโชว์สดครั้งแรกของเราเลย
อุ้ยตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก แต่ก็รอเหมือนกันนะผมว่าวันนี้จะเป็นยังไง
คาดหวังกับโชว์วันนี้ยังไงบ้าง
อู้ไม่อยากคาดหวังอะไรเลยครับผมแต่ว่าแค่เห็นคนเยอะขนาดนี้แล้วแค่เห็นประชากรของสยามวันนี้เราก็ดีใจมากๆครับผม
แต่สำหรับน้องน้องหมูน้องฟอร์ดแล้วเจนเวทีอยู่แล้ว
โอ้ไม่ขนาดนะตื่นเต้นทุกรอบครับผม <laughs> ผมตื่นเต้นทุกรอบเลยครับ
การเตรียมตัวครั้งนี้ค่ะเตรียมตัวนานแค่ไหนคะพี่ฟอร์ด
ครับผม หมายถึงงานนี้ใช่ไหมครับก็เตรียมตัวเหมือนกันครับวันนี้ก็มีเพลงมาจริงๆฟอร์ดก็เล่นอีกเพลงหนึ่งมาด้วยใช่เตรียมเพลงมาผมก็เตรียมเพลงมาเหมือนกันก็รอดูแล้วกันครับว่าเป็นเพลงอะไร
วันนี้การโชว์จะเป็นการขิงหรือว่าแบบการประสานร่วมมือกันคะวันนี้
อะไรนะฮะ
แน่นอนครอบครัวเดียวกัน
จะเป็นการขิงกันหรือว่าจะแบบร่วมมือกันให้
ครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกันก็ต้อง
มันดี
ครอบครัวไปด้วยกันครับผม
ร่วมมือครับ
ช่วยกันเนาะ
ไปด้วยกันไปได้ไกลครับผมคอนเซปต์
ครับผม
GMMTV
จริง
แต่ขอกลับไปที่พวกนี้นิดนึงจบแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ครับผมก็เพิ่งเรียนจบไปครับก็ดีใจมากๆก็ตอนนี้มีเวลาทำงานแบบ full time แล้วก็กำลังจะรับปริญญาครับผมก็เดี๋ยวทางเรื่องรับปริญญาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของเราอีกทีแต่ว่าวันนี้เรามาสนุกกันที่กับ วันเกิดของ Nine Entertain
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ปล่อยภาพมากับคุณภูวิน
ครับผมใช่ครับ
คนก็ว้าวมากว่าลูกของบัณฑิตทำไมหล่อขนาดนี้
<laughs> ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับทุกเสียงตอบรับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ก็ขอบคุณมากๆครับผม
นอกจากจะหล่อแล้วยังได้เกียรตินิยมอันดับสองด้วย
อ๋อ
ใช่ครับใช่
เทคนิคการเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ถือว่ายากลำบากมากครับการได้เกียรตินิยมแต่ก็รู้สึกดีใจที่ทำได้ก็เอาจริงๆก็คือเรื่องการแบ่งเวลาเนี่ยแหละนอกจากการทำงานมันก็ต้องแบ่งเวลาตัวเองให้ไปเรียนด้วยเพื่อให้จบทันเพื่อนแล้วก็เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับผม
แต่นี่ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเนอะเพราะว่าโอ้โหงานของเราแรกๆเลยคุณได้กินโยมอีก
ขอบคุณมากครับผม
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองหรือยัง
ไม่มีครับเอาจริงๆของขวัญของตัวเองตอนนี้คือการได้ทำงานที่เรารักเนี่ยแหละแบบ
อ่า
full time แล้ว
นี่ว่ะ
มาอัปเดตงานของทั้งสองคนมาค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ครับ Perfect 10 Liner ชายหาดเทวดา
ใช่ครับถ่ายด้วยกันเรื่องเดียวกันทั้งคู่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานอื่นตอนนี้กำลังซุ่มถ่ายอยู่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานเพลงก็เดี๋ยวรอติดตามกันเร็วๆนี้ครับ
เรียกว่ารอได้เลยเดี๋ยวเจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนฮะ
ของแอบคุณนิดนึงที่ไปแบบว่ามีถ่ายรูปกับทางไทยที่มา
ครับผมที่อเมริกาใช่ไหมครับ
ยังไงซิใช่
ครับผมก็เพิ่งกลับมาจาก New York Fashion Week ครับผมในฐานะของ Tommy Hilfiger ครับก็ ในฐานะตัวแทนประเทศไทยก็ได้ไปเจอกับตัวแทนของประเทศอื่นๆด้วยในงานก็หนึ่งในนั้นก็เป็น Stray Kids ที่เป็นตัวแทนจากเกาหลีครับผมก็ได้พูดคุยกันได้คุยกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็ถ่ายรูปกันเนี่ยแหละครับ
แฟนๆอยากรู้เลยคุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเลยครับผมก็แค่ทักทายสวัสดีแบบถามไถ่กันเพราะว่าด้วยบรรยากาศในงานที่ ทุกคนเขาต่างมีงานของตัวเองที่ต้องทำกันก็เลยได้เจอกันแค่แป๊บเดียวครับผม
แต่ก็เรียกว่าภูมิก็โกอินเตอร์ตลอดนะ
ครับขอบคุณมากครับ
เราให้ฝากแฟนฝากผลงานของแต่ละคนกันดีกว่าค่ะแต่เราจะฝาก
ก็ผมก็ฝาก Perfect 10 Liner ด้วยครับกำลังถ่ายอยู่ก็ผลงานอื่นก็ฝากติดตามทาง GMMTV แล้วกัน
ของผมก็ Perfect Ten Liner เหมือนกันครับเล่นกับน้องฟอร์ดเหมือนกันแต่อาจจะอยู่คนละเรื่องกันนะครับผมแล้วก็มีผลงานซีรีส์ตอนนี้ถ่ายอยู่เหมือนกันครับผมเดี๋ยวน่าจะได้รู้เร็วๆนี้แล้วว่าเรื่องอะไรนะครับผมแล้วก็ผลงานเพลงอดใจรอนิดนึงได้ฟังแน่นอนนะครับส่วนผลงานอื่นก็สามารถติดตามได้เลยใน GMMTV เนาะเดี๋ยวอัปเดตกัน
ครับผม ครับผมส่วนของผมนะครับตอนนี้มีซีรีส์เรื่อง Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมที่
อืม
on อยู่นะครับทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทาง GMM 25ครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับ และส่วนตัวของผมเนี่ยก็มีเพลงที่เพิ่งพูดไปนะครับผมเพลงชื่อว่าวันเกิดเธอนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ของผมเองแล้วก็เป็นซิงเกิลเดบิวต์ด้วยนะครับผมก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ